สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับผม พี่หน้าจืด
และเอมิค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่หลายคนมองข้าม แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมากกับพอร์ตการลงทุนของทุกคน โดยเฉพาะสายพักเงินค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง S G O V หรือ iShares ศูนย์ ถึง สาม Months Treasury Bond E T F
ชื่ออาจจะยาวนิดนึง ฟังแล้วดูทางการมาก แต่จริง ๆ มันคืออะไรคะพี่หน้าจืด
สั้นๆเลย S G O V คือกองทุน E T F ที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อายุไม่เกิน สาม เดือนครับ นึกภาพเหมือนเราเอาเงินไปฝากไว้กับรัฐบาลอเมริกา แล้วได้ดอกเบี้ยกลับมาแบบรายเดือน
โอ้โห ฟังดูมั่นคงมากเลยค่ะ แล้วความเสี่ยงต่ำใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ความเสี่ยงต่ำมาก เพราะลงทุนเฉพาะในตั๋วเงินคลังสหรัฐ หรือ Treasury Bills ที่รัฐบาลเป็นคนออก ซึ่งเป็นหนึ่งในตราสารที่ปลอดภัยที่สุดในโลกครับ
แต่แบบนี้ผลตอบแทนจะน้อยหรือเปล่าคะ
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาครับ ถ้าในช่วงที่ดอกเบี้ยสูง อย่างปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้ S G O V ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
จริงเหรอคะ สูงกว่าฝากประจำหลายธนาคารอีกนะนั่น
ใช่ครับ และผลตอบแทนก็มาจากดอกเบี้ยล้วนๆเลย ไม่ต้องลุ้นราคาผันผวนแบบหุ้นอื่น
พูดถึงผันผวน ราคาของ S G O V นี่ขึ้นขึ้นลงลงไหมคะ
เกือบจะคงที่เลยครับ ราคาหน่วยจะอยู่ราวๆ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ขึ้นลงทีละไม่กี่เซนต์ เพราะถือพันธบัตรอายุสั้นมาก ความอ่อนไหวต่อดอกเบี้ยน้อยมาก เรียกว่าอยู่ในระดับ Ultra Low Volatility
แล้วถ้าเราอยากซื้อ S G O V ต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายมากครับ แค่เปิดบัญชีโบรกเกอร์ที่ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐได้ เช่น Interactive Broker eToro หรือโบรกเกอร์ไทยที่มี Global Trading ก็ได้ แล้วก็พิมพ์รหัส S G O V เข้าไปเลย
ลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
ถ้าโบรกเกอร์รองรับการซื้อแบบเศษส่วน บางที่เริ่มแค่ หนึ่ง ดอลลาร์ก็ซื้อได้แล้วครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ซื้อเป็นหน่วย หนึ่ง หน่วยประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เท่านั้น
แล้วต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือภาษียังไงคะ
ค่าธรรมเนียมของกองทุนต่ำมากครับ แค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ส่วนภาษี ถ้าคุณเป็นนักลงทุนไทย เงินปันผลจะถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากสหรัฐ แต่ก็ยังถือว่าคุ้ม เพราะดอกเบี้ยที่ได้สูง
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแบบนี้ S G O V เหมาะกับใครคะ
เหมาะกับคนที่ต้องการพักเงินระยะสั้น รอจังหวะลงทุนใหม่ หรืออยากกระจายความเสี่ยงจากหุ้นครับ โดยเฉพาะคนที่อยากได้ความมั่นคง แต่ยังอยากให้เงินทำงาน
อ๋อ เหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศของเงินสดใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ เงินเราจะได้ไม่เฉาอยู่ในบัญชี แต่ก็ไม่ต้องไปลุยตลาดผันผวนให้ปวดหัว
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเฟดลดดอกเบี้ยล่ะคะ S G O V จะยังน่าสนใจอยู่ไหมคะ
ดีมากที่ถามครับ ถ้าเฟดลดดอกเบี้ย ผลตอบแทนของ S G O V ก็จะลดลงตาม เพราะถือพันธบัตรที่หมดอายุเร็ว แล้วต้องไปซื้อใหม่ในอัตราที่ต่ำลง แต่ข้อดีคือยังมั่นคง ปลอดภัย แล้วได้เงินรายเดือนเหมือนเดิม
แล้วเราควรเปลี่ยนไปถือพันธบัตรยาวๆแทนหรือเปล่าคะ
ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายครับ ถ้าอยากล็อกดอกเบี้ยในระยะยาว ก็ไปดู ที แอล ที หรือ อี ที เอฟ พันธบัตร สิบถึงยี่สิบ ปีแทนได้ แต่ความผันผวนจะมากกว่าเยอะนะ
ถ้าเอมิอยากใช้ SGOV เป็นที่พักเงินระหว่างรอโอกาสซื้อหุ้น ควรถือกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตดีคะ
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวที่ยังหาจังหวะไม่ได้ อาจถือ SGOV สัก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ชั่วคราว เพื่อให้เงินไม่อยู่นิ่ง แต่พร้อมโยกเข้าหุ้นทันทีที่เจอจังหวะดีๆ ครับ
แล้ว SGOV เหมาะกับคนวัยเกษียณไหมคะ
เหมาะมากครับ เพราะเน้นความมั่นคง รายได้สม่ำเสมอ ไม่ต้องปวดหัวกับความผันผวนของหุ้น และถอนออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ
เอมี่มีความเห็นบ้างไหมคะว่า ถ้าถือ SGOV ไปเรื่อยๆ แล้วไม่ได้ลงทุนอะไรต่อเนื่องนานๆ มันจะตามเงินเฟ้อไม่ทัน
อันนี้จริงครับ ถ้าถือ SGOV นานเกิน สิบห้าถึงสิบ ปี แบบไม่ได้โยกไปลงทุนอื่นเลย อาจสู้เงินเฟ้อไม่ไหว ควรใช้ SGOV เป็นตัวชั่วคราว มากกว่าเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งระยะยาวครับ
แล้วคนที่กลัวค่าเงินดอลลาร์ผันผวนล่ะ ถือ SGOV จะเสี่ยงไหมคะ
ถือว่าเสี่ยงในแง่อัตราแลกเปลี่ยนครับ เพราะ SGOV เป็นกองทุนในสหรัฐ ถ้าเงินบาทแข็งขึ้นตอนขาย จะได้รับเงินกลับน้อยลง ต้องพิจารณาค่าเงินด้วยครับ
ถ้าเราซื้อผ่านกองทุนรวมในไทยที่ไปลงทุนใน SGOV โดยตรง จะช่วยลดความเสี่ยงค่าเงินไหมคะ
ขึ้นอยู่กับว่ากองทุนนั้น hedge ค่าเงินหรือเปล่าครับ ถ้า hedge ก็ลดความเสี่ยงค่าเงินได้ แต่ถ้าไม่ hedge ก็เสี่ยงเหมือนลงทุนเองโดยตรง
เอมิขอถามอีกนิดค่ะ ถ้าเราถือ SGOV ไปเรื่อยๆ แล้วเฟดขึ้นดอกเบี้ยอีกจะกระทบไหมคะ
ไม่กระทบมากครับ ตรงกันข้าม ยิวที่เราได้จาก SGOV จะปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามอัตราดอกเบี้ยใหม่ตลอดเพราะกองทุนจะเอาเงินไปลงทุนในตั๋วเงินคลังรุ่นใหม่ตลอดเวลา
SGOV เคยมีช่วงที่ราคาตกแรงๆไหมคะ
เคยมีช่วงสั้นๆ ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ที่เฟดปรับดอกเบี้ยเร็ว ราคาตกลงไปเล็กน้อย แต่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟื้นเร็วมากครับ
แล้ว SGOV มีโอกาสให้กำไรจากราคาหน่วยขึ้นไหมคะ
น้อยมากครับ เพราะราคาจะตรึงใกล้ ร้อย ดอลลาร์เสมอ รายได้หลักมาจากดอกเบี้ย ไม่ใช่ Capital Gain
SGOV พี่น่าจืดใช้ยังไงในพอร์ตตัวเองคะ
ผมใช้เป็นที่พักเงินระหว่างรอเข้าหุ้นครับ บางทีขายหุ้นออกมาแล้ว ยังไม่เจอเป้าใหม่ ก็ใส่ SGOV ไว้ เพื่อให้เงินยังสร้างดอกเบี้ยครับ
แล้วนักลงทุนต่างชาตินอกจากไทยถือ SGOV เยอะไหมคะ
ถือเยอะครับ โดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันทั่วโลกที่ต้องการถือเงินดอลลาร์แบบปลอดภัย จะใส่ใน SGOV เยอะ เพราะทั้งปลอดภัยและคล่องตัว
SGOV ต้องเสียภาษีซ้อนเมื่อถือคล่องประเทศไหมคะ
ถ้าเป็นคนไทย ถือผ่านโบรกเกอร์ต่างประเทศ จะโดนหักภาษีณที่จ่ายจากสหรัฐ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนำกลับไทยต้องดูอีกทีว่าต้องแจ้งเสียภาษีเพิ่มหรือไม่ ขึ้นอยู่กับกรมสรรพากรครับ
เอมิมี SGOV แบบเดียวกับ SGOV ที่ต่างกันยังไงบ้างคะ
มีครับ เช่น BIL หรือ SSV ก็คล้ายกัน แต่ SGOV ค่าธรรมเนียมต่ำ และถือพันธบัตรอายุสั้นกว่า เหมาะสำหรับพักเงินสั้นสุดครับ
พี่หน้าจืดคะ ถ้าเอมี่จะใช้ SGOV เป็นกระแสเงินสดหลักในชีวิตหลังเกษียณ จะ work ไหมคะ
Work ในแง่ความมั่นคงครับ แต่ถ้าจะใช้จ่ายจริง ๆ อาจต้องมีส่วนเสริมอย่างหุ้นปันผล หรือกองทุนตราสารหนี้อื่นร่วมด้วยครับ
โอเคเลยค่ะพี่หน้าจืด วันนี้เหมือนได้คลาสเรียนการเงินขนาดย่อมเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ใครที่สนใจเรื่องการวางเงินแบบปลอดภัย SGOV ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ
แล้วอย่าลืมนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจเสมอ
แล้วพบกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ